ยกขาขวาขึ้น ขวา นิ่ง นิ่ง พี่แอนนิ่ง ไปดูตัวเองนะ เดี๋ยวหนูลบเสียงออก นิ่ง พี่จ๋านิ่ง พี่อ้วนขึ้นเลยค่ะ นิ่ง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า วางเข่าที่แขนนิ่ง วางเข่าที่แขนพี่แอนนิ่ง เก็บอีกสองวินิ่ง นิ่ง แล้วกลายเป็น child pose วางขาลง วางขาลง child pose ยกหน้าขึ้น นมัสเต กางแขนขึ้นไปต่อ พี่อ้วนไปต่อ นมัสเต วางมือแตะลงกับพื้น และไปที่ tiger เสือ ยกตัวขึ้น ยกขาซ้ายขึ้น tiger กระดกปลายเท้า ยกแขนขาแขนซ้ายขาซ้าย พี่แอร์ขึ้นเลย tiger ดึงไว้ค่ะ tiger ยกขาซ้ายขึ้น สาม ยกขาซ้ายจำท่านะ สอง สอง หนึ่ง ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า วางนะคะ monkey slide ลงช้าๆ monkey pose ดึงออกมาช้าๆ สวยค่ะ พี่แอร์สวยค่ะ นิ่งนะห้า นมัสเต กลางหน้าอกสาม สอง บิน fly reverse นมัสเตด้านหลัง โอเค พับตัวมา ราวนมระดับเข่า ยกหน้าขึ้น เยี่ยมยศ อาจารย์ยกหน้าขึ้น โอเค เยี่ยมค่ะ มาจนได้